แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เชิญชวนคนไทยใช้สิทธิ์เที่ยวไทยคนละครึ่ง เริ่มเปิดจอง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เที่ยวจริง สี่ กรกฎาคม รัฐบาลสนับสนุนสูงสุด สามพัน บาทต่อคืนค่ะ วันนี้ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวศศิกานต์ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่ารัฐบาลโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่า ททท.เดินหน้าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และสนับสนุนผู้ประกอบการไทย ล่าสุดมีผู้ประกอบการท่องเที่ยวยื่นคำขอลงทะเบียนผ่านระบบแล้วกว่า สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ราย และมีผู้ผ่านการตรวจสอบและลงทะเบียนสำเร็จแล้วถึง หกพันสี่ร้อย ราย ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มงวด เพื่อให้โครงการเกิดประโยชน์สูงสุดและป้องกันการสวมสิทธิ์ขั้นตอนสำคัญของการลงทะเบียน ผู้ประกอบการต้องกรอกหนังสือยินยอมให้ธนาคารกรุงไทย ตรวจสอบข้อมูลเพื่อป้องกันการหลอกลวง และการแฝงตัวของสถานประกอบการที่ไม่มีคุณสมบัติครบถ้วน โดยธนาคารจะใช้เวลาตรวจสอบประมาณ สาม วัน ก่อนส่งข้อมูลให้ ททท.นำไปเผยแพร่บนเว็บไซต์ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นประชาชนจะสามารถจองสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเริ่มเดินทางท่องเที่ยวจริงได้ในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ สำหรับสิทธิประโยชน์ของโครงการ รัฐบาลจัดสรรสิทธิ์รวม ห้าแสน สิทธิ์ โดยประชาชนหนึ่งคนสามารถใช้สิทธิ์สูงสุด ห้า สิทธิ์ แบ่งเป็นเมืองหลัก สาม สิทธิ์ เมืองรอง สอง สิทธิ์ โดยมีวงเงินค่าที่พักสูงสุด สามพัน บาทต่อคืนต่อห้อง แบ่งตามวันเดินทางดังนี้ วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ รัฐบาลสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่พัก ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนต่อห้อง วันหยุดเสาร์และอาทิตย์ และนักขัตฤกษ์ รัฐบาลสนับสนุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่พัก ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนต่อห้อง นอกจากนี้มีคูปองมูลค่า ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง สิทธิ์ เพื่อใช้จ่ายในร้านอาหารหรือร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการ โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญที่รัฐบาลตั้งใจผลักดัน เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในทุกภูมิภาค และช่วยให้คนไทยได้พักผ่อนในราคาคุ้มค่า ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนเตรียมตัวจองสิทธิ์ให้พร้อม และออกไปสัมผัสเสน่ห์ของเมืองไทย เติมสีสันให้ชีวิตพร้อมใช้กันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไปด้วยกัน เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดลงทะเบียนประชาชนนะคะ